อ้าวตอนนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะครูวิไลกำลังสิพาพี่น้องเบิ่งแปลงด้านหลังครูวิไลนี่เนาะค่ะเนาะปลูกได้หนึ่งอาทิตย์พอดีค่ะเดี๋ยวครูวิไลสิให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าความเจริญเติบโตมันที่ปลูกครบหนึ่งอาทิตย์นี่สิเป็นจังไดค่ะ อ่าเดี๋ยวสิพามาเบิ่งกล้องให้พี่น้องเบิ่งนี่ค่ะ มันที่ปลูกครบหนึ่งอาทิตย์พอดีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อ่ารากเดินเนาะค่ะเนาะแปลว่าเริ่มติดแล้วเด้ค่ะพี่น้องคันเพิ่นเป็นแนวนี้เนาะ รากเดินแล้ว กับถือว่าบ่บอบช้ำแห้งค่ะเพราะว่ายอดพันธุ์เท่านี้สิ ตัด ตัดไม่เกินสองวันค่ะเอามาปลูกเนาะค่ะเนาะ ถือว่าถือว่าติดเกือบทุกยอดเลยค่ะพี่น้องขันย่างไปแล้ว ใบใบเพิ่นซื่นๆแนวนี้เนาะ นี่ค่ะใบซื่นๆแนวนี้แปลว่าติดเกือบทุกยอดค่ะ นี่ครบหนึ่งอาทิตย์พอดีค่ะปลูกห่างจากแปลงแรกสองอาทิตย์ค่ะพี่น้อง ถ้าขุดแปลงนั้นแล้วเรากลับมาขุดแปลงนี้ต่อค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งเบิ่งค่ะเบิ่งความเจริญเติบโตของเขาเนาะครูวิไลก็จะอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆแนวนี้เลยค่ะ เราก็จะได้รับรู้ไปพร้อมกันเนาะค่ะเนาะ ก็จะได้สบายใจนำเนาะพี่น้องเนาะได้เห็นขั้นตอนการผลิตของเฮาเนาะค่ะ เห็นให้พี่น้องเบิ่งทุกขั้นตอนการผลิตค่ะ ฟาร์มใดอยากดูงานก็ยินดีเด้อค่ะเด้อ